ค่ะ หากท่านกำลังมีปัญหาเรื่องวุ้นในตาเสื่อมนะคะ ต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกต้อแดดต้อหินนะคะ หรือว่าตาแห้งแสบตาคันตาแพ้แสงจากจอมือถือ หรือว่าแพ้แสงจากจอคอมพิวเตอร์ น้ำตาไหลขี้ตาเยอะนะคะ ขอแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ Water Eye by เค ซี เอ็ม นะคะ สกัดจากสมุนไพรไทยและจีน สี่สิบสาม ชนิดนะคะ ช่วยในเรื่องวุ้นในตาเสื่อม ก่อนหน้านี้กุ๊กไก่เองก็เป็นวุ้นในตาเสื่อมนะคะ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าอาการของวุ้นในตาเสื่อมของกุ๊กไก่ยังไม่รุนแรงนะคะ ที่จะทำการผ่าตัดพี่น้องคะแต่ก็โชคดีเหลือเกินนะคะ โชคดีเหลือเกินที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ของบริษัทโขชีมูล Water Eye by เค ซี เอ็ม ตัวนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้กุ๊กไก่ใช้มาแล้วปีนี้ปีที่สี่นะคะ อาการวุ้นในตาเสื่อมของกุ๊กไก่เองก็ไม่ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ไม่ต้องรับการผ่าตัดแล้วนะคะ กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยนะคะ อาการที่เราเป็นก็จะไม่เป็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาแดงนะคะ แสบตาคันตา น้ำตาไหลเยอะพี่น้องคะ ตรงนี้ก็นะคะ Water Eye ตัวนี้ดูแลสุขภาพตาของกุ๊กไก่นะคะ Water Eye ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะใช้เป็นแทนน้ำตาเทียมได้เลยนะคะ ใช้แล้วไม่ขมคอนะคะ เพราะว่าสกัดจากสมุนไพรไทยและจีน สี่สิบสาม ชนิด สกัดแบบกลั่นนะคะ ก็ได้มาตรฐานในการผลิตแบบ จี เอ็ม พี เลยนะคะ ปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอนนะคะ ใครที่มีปัญหาสามารถทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้กุ๊กไก่กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ปกติ หนึ่ง ขวดนะคะ เราจะขายกันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้นะคะ เพื่อทุกท่านนะคะ สุขภาพตาจะได้กลับมามีชีวิตใช้อย่างปกตินะคะ ก็จัดโปรโมชั่น สอง ขวดนะคะ หกร้อย บาท สาม ขวด แปดร้อย บาท สี่ ขวด หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วเรายังมีบริการเก็บปลายทางได้ด้วยนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ ใครอยากจะรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ดูแลสุขภาพตาก็ทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ